ก็ ขอสวัสดี นะครับ อาจารย์ทั่วประเทศไทยเลย นะครับ ที่ ชื่นชอบนะครับในการต่อนกเขาใหญ่ <coughs> นะครับ สายป่า นะครับ สายป่าร้อยเลยนะครับ ผมก็เล่นแต่นกป่าร้อย นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ ใกล้ๆปีใหม่แล้ว นะครับ ก็ขอให้ท่านกับครอบครัวนะครับ จงมีแต่ความสุข นะครับ อย่าเจ็บอย่าจน นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้มา เปิดแบ่ง นะครับ เปิดแบ่งนก นะครับ วันนี้ผมว่าจะเปิดแบ่ง ทั้งบ้านเลย นะครับ ทั้งนก เก่าเก็บนกมงคล นกต่อ นะครับ แล้วก็นกชำนะครับ จะมาเปิดแบ่งทั้งบ้านเลย นะครับ มาจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ นะครับ ไปดูนกตัวรักเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งกัน นี่ครับ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังลง นะครับ ตัวนี้เป็นนกหลิวตัน นะครับหลิวตันเสียงกลาง นะครับ เสียงเพราะมาก นะครับ เป็นนกทรงสวย นะครับ เป็นนกหางหงหางยาวนี่ครับผมเอาลูกอ่ะ หลิวตันนะครับตันตึกเลย นะครับ ตัวนี้นะครับพระอาทิตย์ลงนะครับ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับเอาลูกอ่ะโดนมาหน่อย นะครับหลิวตัน นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู นะครับ ตัวนี้ก็แบ่งในราคา 5,000 บาท นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลย นะครับ เสียงเพราะมากนะครับ ตันตึก นะครับ ผมก็แบ่งในราคา 5,000 บาทตัวนี้นะครับ เอาลูกโดดขึ้นมาหน่อยนะครับหลิวตัน นะครับ เสียงอย่างเพราะเลย นะครับ สายมงคลสายฟังนะครับ ไม่ควรพลาดตัวนี้ 5,000 บาท นะครับ ตัวที่2นี่ครับ ตัวนี้ก็หลิวตัน นะครับ เสียงกลางไปใหญ่ นะครับ ตัวนี้แต่เสียงไม่ค่อยออกนะครับ เสียงไม่ค่อยออก นะครับ เป็นหลิวตันคาลม นะครับ มีหนุนอ่าง นะครับ คาลมจัดจ้านเลยตัวนี้ นะครับ เสียงไม่ค่อยออกนะครับ ก็ถือว่าลดราคาให้นะครับ ก็แบ่งในราคา 2,000 บาทตัวนี้นะครับหลิวตันคาลม นะครับ ก็แบ่งในราคา 2,000 บาท นะครับ ไปดูตัวที่ 3 กัน นะครับ ผมจะเปิดแบ่งนกมงคลหายากก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปที่เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้3กุกนะครับ3กุกห้อยนะครับ หางหง นะครับ หางแหลมปิดเลยหางหง นะครับ ตัวนี้ก็แบ่งในราคา 3,000 บาทนะครับ3กุก นะครับ เป็นนกสวยนี่ครับ เป็นนกคู่บ้านผมเอง นะครับ ก็แบ่งในราคา 3,000 บาท นะครับ3กุก นะครับ นี่ครับผมเอาลูกอ่ะ เป็นนกทรงสวยนะครับนี่ครับผมหางหงเป็นนกหวงหาง นะครับ ตัวนี้ก็แบ่งราคา 3,000 บาทนะครับ ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า แบ่งทั้งบ้าน นะครับ วันนี้มาเปิดแบ่งเลย นะครับเพิ่งว่างครับผม ตัวนี้เทพนม นะครับเทพนมนะครับตัวนี้เดือนหนึ่งยกปีกประมาณ 4-5 ครั้ง นะครับเป็นนกป่าร้อยนะครับ จะไม่ยกทุกครั้งนะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา 3,000 บาท นะครับจะไม่ยกทุกครั้งนะครับ 3,000 บาท นะครับเทพพนม หนึ่งกุกเสียงกลางเสียงหองเสียงพ่อมาก นะครับเทพพนม นะครับไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้บังไพนะครับบังไพเป็นยังไง นะครับ ตัวนี้จะยกปีกข้างเดียวนะครับเวลาคูนะครับบังไพ นะครับตัวนี้ก็หนึ่งกุก เสียงกลาง นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา 2,000 บาท นะครับบังไพลูกอ่ะ ตัวนี้ครับตัวนี้แบ่งในราคา 2,000 บาท นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับหมกซับ นี่ครับผมหมกซับเป็นยังไงนะครับตัวนี้จะปีกขาว นะครับปีกขาวตรงรักแร้นะครับด้านในเลยหมกซับ นะครับเกี่ยวกับพวกทรัพย์สินเงินทองนะครับ หนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับครูเก่งๆเลยตัวนี้เสียงเพราะมาก นะครับตัวนี้แบ่งในราคา 1,000 บาท นะครับหมกซับนะครับสายมงคล นะครับสายมงคลไม่ควรพลาด นะครับหมกซับตัวนี้นะครับแบ่งในราคา 1,000 บาท นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะแบ่งเป็นนกต่อนะครับนกต่อ เบอร์หนึ่งเลย นะครับเริ่มจากเจ้า เห็นนะครับปีกขาวๆหน่อย เจ้าราหูอมจันทร์ นะครับตัวนี้คารมจัดจ้านเลยนะครับหนึ่งกุกเสียงกลางราหูอมจันทร์เป็นนกต่อนะครับเบอร์หนึ่งเลยของค่ายผมนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งในราคา 3,000 บาทนะครับเจ้าราหูอมจันทร์เอาลูกกระโดดขึ้นมาหน่อย กระโดดขึ้นมาหน่อยลูกนี่ครับราหูอมจันทร์เห็นนะครับปีกจะขาวหน่อย นะครับตรงกลางนะครับราหูอมจันทร์ นะครับตัวนี้แบ่งในราคา 3,000 บาท นะครับราหูอมจันทร์คารมจัดจ้านเลยนะครับแล้วก็หมานมาก นะครับ ไปดูตัวที่2กัน นะครับ ตัวนี้นกมงคลดาวเรือง นะครับสองกุก เรียกกุก นะครับเรียกกุกนกมงคลดาวเรืองนกต่อ นะครับตัวนี้แบ่งในราคา 5,000 บาทนะครับถ้าใครอยากได้โคตรหมานเลยเอาลูกอ่ะ เจ้าลุ่งเรืองนะครับเรียกมันเจ้าลุ่งเรือง นะครับตัวนี้แบ่งในราคา 5,000 บาทนะครับผมจะไปเร็วนะครับตัวนี้แบ่งในราคา 5,000 บาท เอาเจ้าลุ่งเรือง เอาลูกอ่ะนี่ครับสวยนะครับเรียกกุกสองกุกเรียกกุกนะครับ เก่งมากแล้วก็โคตรหมานนะครับตัวนี้หมานมากจริงๆนะครับไปดูตัวที่3นะครับนกต่อจะมาแบ่งอยู่3ตัว นะครับเบอร์1นะครับจะมาแบ่งอยู่3ตัวเบอร์1นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หมานลูกอันนี้เจ้าหมานนะครับ เรียกมันเจ้าหมาน เมื่อวานนี้เพิ่งไปจับเฉลยคารมให้ผมตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นนกหลิวคำสองคำนะครับหลิวแกม คารมก็ บางๆนะครับหนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับโคตรหมานมากนะครับ ตัวนี้ผมก็แบ่งในราคา 5,000 บาทนะครับถ้าใครอยากได้ก็โทรมาเลย นะครับเอาตัวแบบเด็ดๆมาแบ่งเลยนะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา 5,000 บาท นะครับตัวนี้ เป็นนกหวงหางนะครับเข้าพเนียดไม่หัก นะครับก็แบ่งในราคา 5,000 บาทตัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็กิ้งเข้ามาเลย นะครับราคา 5,000 บาท หมาลูกอ่ะโดดเข้ามาหน่อย นะครับคารมบางๆ นะครับแต่โคตรหมาน นะครับมาดูตัวต่อไป อันนี้หนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับอ่างตลอดนะครับอ่าง 2-3 คำ นะครับอ่างตลอด นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา 2,000 บาท นะครับอ่างตลอดนะครับ 2,000 บาทนะครับตัวนี้ นะครับหนึ่งกุกเสียงกลางอ่างตลอดนะครับ 2,000 บาท นะครับใครอยากได้ก็กิ้งเข้ามานะครับโทรก่อนได้ก่อน นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับวันนี้มาจัดโปรโมชั่นเลย นะครับเปิดแบ่งกันทั้งบ้านเลย นะครับเปิดแบ่งทั้งบ้านเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ นกชำ เริ่มไล่นกชำก่อน นะครับยังเหลือนกมงคลอีกตัวหนึ่ง นะครับยังเหลือนกมงคลอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นนกหลิวเฟือง นะครับตัวนี้ขันหลิวหลิวยาวเลย นะครับหลิวเฟือง นะครับตัวนี้หลิวเฟืองก็แบ่งในราคา 1,000 บาท นะครับเป็นนกหวงหางนะครับเป็นนกเสียงกลางๆเสียงเพราะมากหลิวเฟือง บางวันขันหลิวทั้งวัน นะครับนานๆจะมีกุกทีนะครับบางวันขันกุกยาวเลย นะครับหลิวเฟือง นะครับตัวนี้จะแบ่งในราคา 1,000 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับ 1,000 บาท นะครับใครโทรก่อนได้ก่อน นะครับ 1,000 บาท นะครับเดี๋ยวไปดูนกเสียงเพาะกัน นะครับเสียงเพาะๆนะครับเสียงเพาะกันนะครับ ตัวนี้2กุกเต็ม นะครับ2กุกเต็มเสียงเพาะมากนะครับ2กุกเต็มเสียงเพาะมาก นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา 500 บาท นะครับ2กุกเต็มหางหงนะครับเป็นนกทรงสวย นะครับเป็นนกทรงสวยมากนะครับก็แบ่งในราคา500 บาท นะครับสวยมากนะครับตัวนี้500 บาท2กุกเต็ม นะครับตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะครับ บ้านผมจะอยู่ติดถนนนะครับบางทีก็รถมาบ้างไม่มาบ้าง นะครับเสียงจะดังหน่อย นะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้เป็นนกปีกชิดปีกไขว้นะครับจะเป็นนกทรงหัวปีนะครับวันนี้ นะครับสายคูนะครับคูจัดๆเลย นะครับสายคูจัดๆเลย นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา500 บาท นะครับเป็นนกเสียงกลาง นะครับเสียงกลางเลยนะครับสายคู จัดๆเลย นะครับตัวนี้แบ่งในราคา500 บาท นะครับสายคูเลยคูเก่งคูถี่นะครับคูบ้า นะครับ500 บาทนะครับปีกชิดปีกไขว้ นะครับวันนี้ก็มาแบ่งนกทรงหัวปีทั้งบ้านนะครับเพราะส่วนมากผมชอบนกทรงหัวปี นะครับตัวนี้2กุก 2กุกเต็มนะครับเสียงกลางไปใหญ่ นะครับ2กุกเต็มเสียงกลางไปใหญ่ เป็นนกสีนวล นะครับสีสวยมากนะครับ2กุกเต็ม นะครับ2กุกเต็มเสียงเพราะนะครับเสียงเพราะมากนะครับเสียงกลางไปใหญ่เอาลูกอ่ะ ตัวนี้ก็500 บาทนะครับใครอยากได้ก็ทักมานะครับ500 บาทนี่ครับผมคามนี่เขียวปึ๊ดเลย2กุกเต็ม นะครับ500 บาท นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็2กุกเต็ม นะครับเป็นนกแดงนะครับสีไผ่ลวก นะครับเจ้าตาโต นะครับตัวนี้นะครับเจ้าตาโต นะครับเป็นนกเข้าพรรษา นะครับตัวนี้นกเข้าพรรษาว่าจะไว้ทำเป็นนกต่อนะครับใครอยากได้ก็ ทักมานะครับตัวนี้แบ่งในราคา 1,000 บาท นะครับนกเข้าพรรษา นะครับนกเข้าพรรษานะครับ 1,000 บาท นะครับส่วนตัวนี้เปิดแบ่งไปแล้วนะครับ ตัวนี้1กุกนะครับ1กุกเสียงกลางคูเก่งๆเลยนะครับคูทีๆเลย นะครับ1กุกเสียงกลางนะครับตัวนี้ก็500 บาท นะครับ500 บาทนะครับ ลูกอ่ะ500 บาทนะครับตัวนี้ เป็นนกหางยาวนะครับทรงหัวปี นะครับส่วนมากจะมาเปิดแบ่งทรงหัวปี นะครับเพราะผมชอบนกตัวใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ คูกาเหว่า นะครับคูกาเหว่า 1,000 บาทนะครับเป็นนกหนึ่งกุกเสียงกลางคูกาเหว่า นะครับคูกาเหว่านะครับคูกาเหว่าคูแปลกนะครับว่าง่ายๆ นี่ครับให้ดูกันชัดๆเลยนะครับคูยังไงคูกาเหว่านะครับเวลาคูก็ กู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 นะครับเหมือนนกกาเหว่าร้องนะครับตัวนี้คูกาเหว่า นะครับ 1,000 บาทตัวนี้นะครับผมจะไปไวหน่อย นะครับอันนี้นกในตำนาน นะครับเจ้าคอดำ นะครับ2กุกนะครับ2กุกเสียงกลางไปใหญ่ นะครับ500 บาทนะครับนกในตำนานเจ้าคอดำ สร้อยคอจะดำนะครับถ้าไปทำนกต่อจะหมานแล้วก็เก่ง นะครับเจ้าคอดำ นะครับตัวนี้500 บาท นะครับอันนี้2กุกเสียงเล็กนะครับกรงดำ เสียงเล็กจี๊ดเลยนะครับแต่เสียงแหลม นะครับจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ2กุกเสียงเล็กนะครับก็500 บาทนะครับนี่ครับผมเป็นนกหวงหาง นะครับพระอาทิตย์ลงพอดีเลย นะครับผมจะไปไวหน่อย นะครับก็จำไม่ได้นะครับว่าเปิดแบ่งนกตัวไหนบ้างแล้ว นะครับวันนี้มาเปิดแบ่งทั้งบ้านเลย นะครับ เดี๋ยวผมหามุมกล้องแป๊บนึง นะครับ อันนี้ จะเป็นหลิวแกม นะครับเสียงเล็กไปกลาง นะครับตัวนี้เป็นนกต่อใหม่นะครับ 1,000 บาทตัวนี้ฝึกแล้วนะครับติดเฉลยแล้ว นะครับ 2-3 ตัวนะครับนกต่อใหม่หลิวแกม นะครับ เป็นนกเสียงเล็กไปกลางนะครับหลิวแกมนะครับ 1,000 บาท นะครับ ส่วนตัวนี้ก็นกชำ นะครับนกชำ ตัวนี้นะครับก็500 บาทนะครับ1กุกเสียงกลาง นะครับเสียงเพาะนะครับทรงหัวปีนะครับนกตัวใหญ่ ทรงหัวปี ส่วนตัวนกเจ้ายักษ์นะครับโอ้โหตัวใหญ่อย่างกับนกพิราบเลย นะครับก็500 บาทนะครับเสียงกลางไปใหญ่ นะครับเจ้ายักษ์นะครับ500 บาทนะครับ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมหามุมกล้องกันแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้2กุก2กุก2กุกห้อย นะครับเสียงเพราะมากนะครับก็500 บาทนะครับครูเก่งๆเลย นะครับ500 บาทนะครับ2กุกห้อยนะครับ500 บาท มาดูนกมงคลดาวเรือง2กุกห้อย เสียงใหญ่ นะครับเรียกกุกนะครับดาวเรืองนะครับก็500 บาทตัวนี้ เป็นนกทรงหัวปี นะครับ500 บาทนะครับตอนนี้ก็อัดวิดีโอไป13 นาที นะครับ500 บาทนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่านกเยอะมากนะครับ ตัวนี้อ่างหลง นะครับหนึ่งกุกเสียงกลางอ่างหลงนะครับอ่างบ้างไม่อ่างบ้างนะครับบางทีก็อ่างบางทีก็ไม่อ่างอ่างหลง นะครับ500 บาทนะครับอ่างหลงเป็นนกทรงหัวปีนะครับอ่างหลง500 บาท นะครับตัวนี้คองูสิง นะครับคอเล็กคอเล็ก หัวเล็กนะครับคองูสิงคารมดีเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขาย500 บาทนะครับคารมดี นะครับมีหนุนมีเปลี่ยนเรียกคำคูคำนะครับตัวนี้คารมดีเลย นะครับ ตัวนี้ตัวที่เด็ดนะครับ 1,000 บาทตัวนี้ นะครับสายชอบแตกงดงามนะครับตัวนี้ลายแตกทั้งตัวเลย นะครับปีกนี้ไขว้กันเลยหนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม ลายแตกทั้งตัวตัวนี้นะครับ 1,000 บาทนะครับใครชอบก็ทักมาเลย นะครับ แตกทั้งตัวนะครับแตกงดงามขาสั้นแข้งใหญ่หางยาวนะครับหวงหางด้วยหนึ่งกุก เสียงกลาง นะครับแตกทั้งตัวเลยตัวนี้ลาย นะครับลายแตกทั้งตัวเลยนะครับ 1,000 บาท นะครับ ตัวนี้ก็ทรงหัวปี นะครับตัวนี้ทรงหัวปีเสียงกลางไปใหญ่ นะครับตัวนี้300 บาทนะครับเอาไปเลย300นะครับตัวนี้ เจ้างิ้วหลอดนะครับตัวสุดท้ายนี่ครับผม นกเขาหรือนก นกเขาใหญ่หรือนกเขาชวา เจ้างิ้วหลอดนะครับคารมดีเลย นะครับเจ้างิ้วหลอดนะครับ300 บาทตัวนี้นะครับใครอยากได้ทักมาเจ้างิ้วหลอดคารมดีๆเลยตัวเล็กนะครับ อย่างกับนกเขาชวา นะครับเจ้างิ้วหลอดนะครับ300 บาท นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าลืมเปิดแบ่งตัวไหนไหม เพราะว่านกเยอะนะครับว่าง่ายๆนะครับนกเยอะมากเลย นะครับ ลืมเปิดแบ่งตัวข้างในจริงครับ ตัวนี้ก็ทรงหัวปีนี่ครับ ตัวใหญ่ก็นกพิราบนะครับทรงหัวปีตัวนี้ก็500 บาท2กุก2กุกห้อยเสียงกลาง นะครับสีไผ่ลวกนะครับตัวนี้สีไผ่ลวกนะครับก็500 บาท นะครับสีไผ่ลวกนะครับ500 บาท นี่ครับให้ดูกันชัดๆเลยสีไผ่ลวก นะครับ ตัวนี้ก็500 บาทนะครับทรงหัวปีเหมือนกันเป็นนกเสียงกลาง นะครับหางยาวขาสั้นแข้งใหญ่ นะครับดูครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณ นะครับ FC นะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับที่ท่านได้ ซื้อนกแบ่งนกกับผมไป นะครับทั่วประเทศเลย นะครับก็ขอให้ชีวิตท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจน นะครับร่ำรวยมีเงินทองทุกท่าน นะครับเดี๋ยวมาดูหลิวตันนะครับตัว 5,000 นี่ครับผมตัวรักเลย หลิวตันนะครับเสียงเพราะมากตัวนี้ ถ้าใครสนใจนะครับโทรก่อนได้ก่อน นะครับตัวนี้ก็แบ่งในราคา 5,000 บาท นะครับแบ่งในราคา 5,000 บาท นะครับ เพราะว่า วันนี้มาเปิดแบ่งทั้งบ้านเลย นะครับถ้าใครชอบ ก็ทักมานะครับโทรก่อนได้ก่อน นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับวันนี้หลิวตันกันภัย นะครับตอนนี้ผมก็อัดวิดีโอไป17 นาทีแล้ว นะครับก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง นะครับที่ท่านได้เชื่อใจไว้ใจในตัวผม นะครับผมพานชัยหนุ่มนครพนม นะครับผมก็อยู่อำเภอขานุนะครับจังหวัด กำแพงเพชร นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับอาจารย์ทุกท่านเลยทั่วประเทศเลยนะครับที่ท่านได้ซื้อนกแบ่งนกกับผมไป นะครับผมเล่นแต่นกป่าร้อยนะครับเพราะว่าผมไม่เพาะไม่เลี้ยงนะครับ จะหาที่ป่าอย่างเดียว นะครับเพราะว่า หลิวตันก็หลิวตันของแท้ครับมาจากป่าเลยนะครับไม่เพาะไม่เลี้ยง นะครับเพราะว่าผมขายแต่นกป่าแท้ๆ นะครับขายของแท้เท่านั้นนะครับจะไม่เพาะไม่เลี้ยง นะครับจะหาของดีที่ป่า นะครับถ้าเปรียบเหมือนพระก็สมเด็จวัดระฆังของแท้กับสมเด็จท่าพระจันทร์นะครับ ถ้านกเพาะก็สมเด็จท่าพระจันทร์ <laughs> นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ นกมงคลก็เหมือนกันนะครับ ของแท้กับของเทียมก็ต่างกันของก๊อปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อัดวิดีโอมา 18 นาทีนะครับ ใช้เวลาโหลดเป็นวัน นะครับ ใช้เวลาโหลดนานมากนะครับ ผมจะไปเร็วหน่อยไม่รู้ว่าลืมตัวไหนบ้าง นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นะครับ ถ้าท่านสนใจก็กิ้งเข้ามานะครับ เพราะว่า บางทีเปิดแบ่งนกเยอะมันก็จำไม่ได้นะครับ เพราะนกผมเยอะมาก นะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมาก ครับผม